อันนี้ก็คอกเดียวกันครับไก่แดง มี3ตัวนะครับคอกนี้ ตัวนี้จะออกงอนเบ๊ๆหน่อยครับ ไก่ใหม่
อยู่วะ ทำไงอยู่วะ อ๋อ เมื่อวานนี้ไปหาพ่อเขาจะ ขอพ่อไก่ไปผสมอีกโอ้อะไรของคุณหายที่หายที่แรกก็ให้มาอย่าเอากลับอีกยังอยู่ยัง อ๋ออ๋ออ๋อไม่เพราะว่าลูกมันเก่งเหลือเกิน เออเดี๋ยวบอกเขาแต่ว่ามันปลูกเดินไม่ได้แล้วเราไปงั้น ก็ทีแรกเขาบอกว่าหลานเอาไปเลยกูไม่เอาแล้วเพราะว่ากูไม่เอาแล้วเออมึงเอาไปเลย ใช่ พอลูกมาเก่งเพราะว่ามันลองไปดูลูกมันเก่ง